อะไรไม่ขึ้นสักที คนอะไรจะสวยทั้งปีอะไรอะไรก็เราทุกที จะหนีไงกันหนีไม่พ้น ใจยังคงเข้ามาเวียนวน ใจมันชินกับความทุกข์ทนเมื่อไรจะดีแบบคนทั่วไป
แต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปมันยังหวั่นไหวทำให้ฉันได้ตลอดเลยรู้เลยการมีเธอดีแค่ไหน
ฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอมาคอยดูแลอยู่ไกลๆที่มีเธอมาเติมความสดใส เสมอไป ไม่รู้ว่าจะตอบแทนใคร
ฉันโชคดีเหลือเกินไม่ว่าจะเข้มแข็งหรืออ่อนแอแค่ไหนก็มีเธอ วันนี้หรือพรุ่งนี้ วันไหนฉันก็อยู่
อยู่เป็นเพื่อนที่แสนดี
อยู่เป็นสัมภเวสีข้างๆเธอ เดินสายตาฉันนั้นตลอดจะทำอะไรก็ให้นะเธอไปหมดเดินจะกินจะนอนไปก็มันก็ ทำยังไงให้เหลือได้ฟังจากเธอในชาตินี้
แล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปนั้นยังเป็นไว้ทำให้ฉันได้ตลอดเลย รู้เลยการมีเธอดีแค่ไหน แต่ฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอมาคอยดูแลอยู่ไกลๆที่มีเธอมาเติมความสดใส เสมอไป ไม่รู้ว่าจะตอบแทนใคร
ฉันโชคดีเหลือเกิน ไม่ว่าจะเข้มแข็งหรืออ่อนแอแค่ไหนก็มีเธอ วันนี้หรือพรุ่งนี้ วันไหนฉันก็อยู่
อยู่เป็นเพื่อนที่แสนดี
อยู่เป็นสัมภเวสีข้างๆเธอ
ขอดูมือหน่อย สวยงามมากครับ เฮ้เฮ้ ฉันโชคดีเหลือเกิน ที่มีเธอมาคอยดูแลอยู่ใกล้ๆที่มีเธอมาเติมความสดใส เสมอไป ไม่รู้ว่าจะตอบแทนใคร
ฉันโชคดีเหลือเกินไม่ว่าจะเข้มแข็งหรืออ่อนแอแค่ไหนก็มีเธอ วันนี้ห เพื่อพรุ่งนี้ วันไหนฉันก็อยู่
อยู่เป็นเพื่อนที่แสนดี
อยู่เป็นสัมภเวสีฉันก็ยอม ไม่ควรลืมเลือน
ฉันก็ยอมอยู่แล้วไงไม่ต้องพูด ใช่ไหม
ก็ไม่นะ
ไปไหนต่อเนี่ยวันเนี้ยแต่งตัวขนาดเนี้ย
คือตอนแรกก็จะใส่ตัวนี้
อ่ะฮะ
แต่ตัวนี้มันบาดเนื้อ
อ๋อ
แล้วมีตัวใน
ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยนี่แน่ เสื้อเขาเสื้อ
จึงอย่างนี้นี่ นะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ ถึงฝนจะตกแต่เราก็อารมณ์ดีเหมือนเดิม ใช่ไหมจ๊ะ
อ่ะ
อ่ะ ก็ เดี๋ยว พีพีเขาจะไปแล้วอ่ะ ใช่ไหมหรือจะอยู่ด้วยกันก่อน
อะไรนะ
อยู่ด้วยกันก่อนไหม
เดี๋ยวต้องไปแล้วจริงๆมีภารกิจลับ
ไปไหนอ่ะ จะไม่อยู่บิ๊บบิ๊บบับบับด้วยกันเหรอ
ฉัน อยู่ให้ เอาเปล่า
เอาสิ
ได้เดี๋ยวอยู่เพื่อน
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน เวลาเพราะว่า เวลาเรามีน้อยเราต้องใช้เวลาอย่างมีคุณภาพนะครับเป็น quality time เดี๋ยวเพลงต่อไป คือเพลงอะไรนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราเขย่าลิสต์กันใหม่ เอ้ยเอาไว้ตอนท้าย เพลงนี้ไว้สุดท้ายเอาอีกเพลงนึงก่อน จะได้อยู่ด้วยกันนาน
เพลงอะไรอ่ะ
ๆฮะ
เพลงอะไรอ่ะ
เราเพลงช้าก่อนไหมเราค่อยแบบ น่ารักน่ารักอีกเพลงหนึ่ง See You Somewhere ช่วยร้องได้ไหม
เดี๋ยวงมดู ป่ะ สดที่แปลว่าสดเหรอ?